โยวัสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone Mobile ใน patch สองจุดหนึ่งศูนย์จุดหนึ่งหก นะท่านผู้ชมนะ patch มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับคนดูเอาดิเอาดินี่เราอยู่ในด่านนะ Resurgence นะหรือว่า Rebirth Island นั่นเองนะครับเป็นด่านด่านเกาะคุกนะท่านผู้ชมนะเกาะคุกเออโคตรหล่อโคตรเติงนะฮะอ่าชนะเฉยอะไรมานะครับอืมชนะชิวๆใสๆหัวใจสี่ดวงเย้ เออด่านใหม่โนตรึงว่ะโอเคคนดูเดี๋ยวเราจะไปเล่นด่านอื่นกันบ้างนะฮะท่านผู้ชมนะโอ้ยไม่พีโอเกนโซโล่แม่งเอ้ยกดผิด มาว่ะมาว่ะ โอ้โห การจะไปเล่นด่านอื่นสักหน่อยนะ ด่าน Resurgence อีกแล้วลงเล่นแล้วตรงนี้แหละ yeah next load เอาโอข้างบนนะผมบอกเลยว่าเดือดจัดจัด เดือดโคตรลงตรงนี้ละกัน ค่อยๆร่อนค่อยๆร่อนเพื่อน yeah โอ้ได้มาแล้วปืนหนึ่ง แหลมจัดจัดรอดักยิงไก่แถวนี้ก่อนคนดูนะ วิสไน กระสุนไม่มีซะด้วยประเด็นน่ะ คือไปด้านบนนี้อ้าวอ้าวเดินเลย เตอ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 เอ้ย ซับซับปืนใหม่ โว้วิวดีจัดๆเลยนะนี่ตรงนี้ nice วิวอย่างดีวิวอย่างดี โอเค วิวดีจัดจัดวิวดีจัดจัดเฮ้ยเหมือนเห็นคนแถวนั้น หืม โอ้ย หยุดทำไมวะน้องเอ้ยก่อนจะแตก สวย เฮ้ย อือดาว ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เล็งที่หัว <laughs> เล็งที่หัว ชีบอกว่าชีไม่มีผัว ว้าว โรยไปครับ สวย ดอกบิง ดอกบิง เย้หาเก็บของแถวนี้ก่อนนะครับ เปิดกระเป๋ามา โอเค อันนี้ได้อยู่นะนี่ปืนนี้ แต่ไม่มี scope ว่ะ ผมต้องการหาปืนที่มันมี scope หน่อยนะครับ เฮ้ยแถวนี้มีคนนะนี่ เอาเป็นปืนกลไหมนะครับ ด้านล่างนี่มันเป็นคุกนะ อี คิว เอ็ม เห็นแล้ว สวยดาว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  ใส่กระเป๋ารอเลยละกัน เทคดาวยำกระหม่อม ยำกระหม่อม โคลอกโคตรึง หาปืนอื่นดิอยากได้ปืนที่มันมีสโคป โอเค เฮ้ยเหมือนจะมีคนลงมาตรงนี้นี่ใช่ไหมหรืออยู่ด้านล่างวะผมว่าน่าจะอยู่ด้านล่างนะฮะ เดี๋ยวผมสแกนใน area ดูก่อน ไม่มีแถวนี้โอเค ไปไปไปเพื่อน เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยด้านล่าง หนึ่งนัด สองนัด สามนัดสวยตายเลยเหรอ โหตึงจัดเลยนะนี่พี่โคกเนี่ยสไนแม่งสไนโคตรเด็ดไม่เผ็ดได้ไง โดดลงข้างล่างครับฟู มันจะมีช่วง frame drop กึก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 นิดหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ถึงเวลาที่เราปีหน้าเราอาจจะต้องซื้อ อะไรใหม่นิดหน่อยแล้วนะดูจากทรงแล้วนี่โอเค เปิดกล่องก่อนโยนกล่องฟวะ กล่องกระสุนนะคุณดูนะ เก็บถั่ว เก็บถั่วนางน้อย เอ๊ะ ไม่ใช่กูต้องการเก็บกระสุน เฮ้ย ดาวตายตายตายว่านึกนึกว่ามันจะดาวอย่าง เอาปืนนี้ดีกว่านะคุณดูนะนี่ ไปเดี๋ยวพวก In the bus in the banner เบเดเบเดเบเดอะไรเบอร์ออนตุดเจือน ตายตายโอ้โห ล่วงครับน้องล่วงครับน้องแต่เฟรมมันแกว่งๆเนาะคุณดูเนาะ ใคร patch นี้ใครบอกเฟรมแกว่งๆบอกกันหน่อยนะแต่ Android เนี่ยลื่นขึ้นลื่นขึ้นกว่าเดิมเยอะนะบอกเลย โอเคหุย airdrop airdrop มาว่ะ airdrop มา อยู่ด้านบนซะด้วยนะจะขึ้นไปยังไงนี่ฮือ อ๋อขึ้นไปทางนี้ เออ สวยสวยดาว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  หาทางขึ้นก่อนคนดู ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ว้าวของดีตัวนี้เปลี่ยนเลยดิ ไหนว่าบันไดเมื่อกี้นี้แม่งเหมือนเห็นบันไดแต่แม่งก็โอ้ วัตราเฮก โรยขึ้นก่อนนะครับ สวย สวยดิขึ้นไปดิเออ เฮ้ยเพื่อนเรามีอันตรายอยู่ หาทางขึ้น <laughs> หาทางขึ้นไปก่อนนะครับผมจะขึ้นไป หาโดรของด้านบนเฮ้ยอ๋อนี่ไงมันไดอยู่นี่โอ้โห มองไม่เห็น จะไปเอา airdrop แอร์ตรึง บีดีบีดีบอร์เดอร์บูได้บ้าได้กูว่าออนเดอะยูน ว้าว very good bro โรยไปดิ มันอยู่โอ้ตรงนี้พอดีเลยตัดเชือกครับฟับลงฮะ สวยเพื่อนเก็บเลยเดี๋ยวเรา อันนี้ละการนี้มันต้องปืนนี่ ไหนล่ะอ่ะ เปลี่ยนสไนสักหน่อย very good very good เปิดออกมาครับกระสุนกระสุนกระสุน แหลมเลยเด็ปืนนี่นะคนดูนะ ใน skin ปืนพี่แม่งโคตรตรึงโคตรก๊อตอะ เฮ้ย เอาดิเอาดิ ดาวดาวดาว เฮ้ย ยิงยิงล่วงล่วง เฮ้ยโอ้โหโดนอะไรวะ ชุบก่อนชุบก่อน แม่งมีคนแม่งกวาดเรา skill เอ้ยยิงยิงไอ้นั่นกวาดเรานะคุณดูน้ำกี้นี่ สวยสวยสวยมีตัวอยู่ข้างล่างแน่นอนนะครับดูจากทรงนี้ ผมเห็นในเรดาร์สอง ไหนว่าไหนว่า โอเคโรยไปว้าวชนะเฉยว่ะวู้ฮู้ เออชนะได้ไงวะงงเลย ไปเมนเมนูแป๊บไปเล่นโหมดปกติสักหน่อยนะนี่คนดูร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เย้แล้วก็เอ่อผมจะไปเล่นในส่วนของ Battle Royale แล้วกันเนาะ สี่คนไป let's go มาว่ามาว่า let's go นี่มันต้องอย่างนี้เลยโอ้โหมันต้อง Battle Royale แบบนี้นะครับคนดูถึงจะนัว ไปไปไปแต่มันก็ยังมีจังหวะเล็กๆกึกๆอย่างนี้อยู่คนดูดูดิ เออเออเออเอาดิเอาดิอัดหมดไม่สนเมียใครบอกเลย เฮ้ยมันปิงหรืออะไรอะคนดูดูดิ มันเป็นบั๊กนะนี่คนดู What the heck มันบั๊กนะนี่ไอ้สัสไร <laughs> แม่งขยันบั๊กจริงๆเลยนะเกมนี้นะคนดูนะนี่เห็นไหม มันบั๊กหรือมันปิงวะเนี่ยตัวละครมันไม่ smooth แต่เวลามันวิ่งอะ ตัวอะไรคนดูผมว่ามันปิงว่ะ สงสัยต้องลบลงใหม่นะนี่อาจจะหายนะครับ อาจจะนะอาจจะ โดดไปจ้า เบดี้เบดี้เบดี้บีเดอาเนอูเดอัตเจอ โดดไปจ้า เฮ้ยมาแล้วมา very good โคตรหล่อโคตรตรีโคตรตรึงอ่ะมาแล้วครับฮาฟู นี่ โอเคพร้อมนะพร้อมแล้วไปไปไป ยังเถื่อนยังเถื่อน ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง มาว่ามาว่าเตรียมตัวโดดลงฮะคนดู <coughs> เฮ้ย มาแล้วว่ะโดดเลยดิครับ มันจะลงตึกนี่นะ วู้ ไปเลยฮะฟู ลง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  สวยกลางลมฮะ ปล่อยลมฮะ กลางลมฮะเย้ เก็บของหน่อย ได้แล้วเพื่อนโอ้โหพร้อมจะบวกกันมานานแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่าโย คนหนึ่งผมไปหาฝั่งนู้นก่อนนะครับ ไอ้แต่ระบบระบบ dynamic เรื่องภาพเรื่องอะไรเขาโอเคอยู่นะคนดูนะแต่เสียอย่างเดียวคือแม่งอัปเดตบาง patch แม่งเน่า ผมบอกเลย บาง patch แม่งเน่าจัดอะ เน้นหาของบนหลังคาครับคนดู ว้าวอุ้ยปืนอะไรอ่ะผมไม่เอาไม่มีสเคิร์ฟ เก็บครับเก็บของให้หมดครับสวยครับพี่สวยฮาฟูโมลตอฟใครวะ เย่ปีนเลยเนี่ย ปีนปีน เอาว่ะเอาว่ะ very nice ถ่ายรูปแป๊บคนดูมันต้องชิวๆแบบนี้แม้ มันต้องชิวๆแบบตึงเปรี้ยแบบนี้แม้ เย่โดดครับ เมื่อกี้นี้ไม่เล่นแบบบีเซอร์เจนแม่งนัวโพด คนดูไม่มีเวลาหายใจเลยเวลาเล่นน่ะ เฮ้ยอันนี้ของใหม่นะนี่ กูด กูจอบแมน เอาไปในร้านอาหารก่อนมีของไหมนะลูกพี่ อ๋อสไนทั้งนั้นเลย เฮ้ย เอาดิ ยิงหัวเมสซี่สักหน่อยนะ โอ้ ตึงจัด สวยสวยสวย ที คิว เอ็ม ไม่เอาครับ อันนี้ปืนนี้มันก็แรงอยู่แล้วนะคนดูนะ โอ้ลื่นจะจัดอะ แต่มันก็จะมี frame drop อยู่นะเดี๋ยวผมต้องใส่ผมต้องไปอัปเดต patch หมายถึงว่าลบลงใหม่อ่ะคุณดู patch มันอัปเดตแล้วแต่ผมต้องอาจจะต้องลบลงใหม่นะครับมันอาจจะได้ลื่นขึ้นหน่อยนะหรือเปล่าหรืออาจจะไม่เกี่ยว <laughs> อาจจะต้องไปลบ cache มันนะท่านผู้ชมนะ เก็บกรอกเก็บกรอกเอ้ยลืมใส่กรอกเลย หนึ่งอันสองอัน เปิดกล่องสวย ไปครับ เฮ้ยผมไม่เอาปืนอันนี้ดีกว่านะนี่เอานี้ดีกว่าปืนเคราะห์ปืนเคราะห์ ปัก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 เออมันต้องอย่างนี้ดิไหมคนดู เอาวะเอาวะ เฮ้ยเอาแม่งมีคนมา เอาดิเอาดิเอาดิ สวย เฮ้ยลงมาอีกตัวหนึ่ง เอาคุณนึกว่าดาว ดาวดาว เอาวะเอาวะ เดี๋ยวหนึ่งคนดูชีวิตต้องถ่ายรูป ชีวิตมันต้องถ่ายรูปนี่ very nice very nice เก็บของหน่อยนะครับ ไปเพื่อน บูทไปก่อนนะฮะเฮ้ยมีรถอยู่แถวนี้นะผมจะเดินทำไมเนี่ย เย้ โคหล่อโคตรึงโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใน patch อ่า สองจุดหนึ่งศูนย์จุดหนึ่งหก นะท่านผู้ชมนะเออมาโหลดมาเล่นกันได้แล้วก็ไปอัปเดตกันได้นะครับสำหรับเจ้าตัว patch นี้นะแต่ผมคิดว่ามัน มันลื่นขึ้นแต่ว่ามันก็มีช่วง lag ๆนิดหน่อยนะท่านผู้ชมนะก็ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะวิธีการสอนโหลดอะไรพวกนี้นะครับสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย